ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่ห้าสิบสองโดยพระบาลีว่า อกุโห แปลว่าผู้ปราศจากแล้วจากความคดโกง พระพุทธคุณบทนี้พอใครๆได้ยินก็รู้ได้โดยตนเองทันทีว่าเป็นพระปริสุทธิคุณ ดังนั้นจึงสงเคราะห์ไว้ ในพระปริสุทธิคุณ ความคดโกงเป็นกิเลสเป็นสิ่งเศร้าหมอง พระองค์ ทรงปราศจากกิเลสอันเป็นเหตุให้คดโกง ทีนี้ก็จะได้ พิจารณากัน ถึงคำว่าคดโกง เรื่องราว เป็นอันมากในพระบาลี ในอรรถกถาในพุทธศาสนานี่ก็มี ในเรื่องของพวกอื่นนอกจากพุทธศาสนาก็มี ได้กล่าวถึงพระมุนีพระฤาษีพระศาสดา ที่คดโกงคือหลอกลวงนี้อยู่ทั่วๆไป อาศัย ความคดโกงนั้นเป็นอาชีพ แต่ก็มีพระฤาษีมุนีพระศาสดาเป็นอันมากเหมือนกัน ที่ไม่ได้คดโกง พระพุทธองค์ทรงเป็น ฤาษีมุนีอยู่ในพวกนี้คือพวกที่ปราศจากการคดโกง แต่การคดโกงนี่ มันมี ความหมาย หลายชั้น คือลึกลงไปได้หลายชั้น ซึ่งควรจะได้รับการพิจารณาถึงที่สุด สำหรับคำคำนี้ที่ว่า อกุโห ไม่คดโกงหรือบางทีก็จะเป็นอกุหโก ซึ่งก็แปลว่าไม่คดโกงเหมือนกัน ในรากศัพท์ของคำคำนี้ก็คือคือคำว่าคือธาตุศัพท์คือธาตุ ก็คือรากศัพท์ที่มาจากธาตุที่ว่ากุหะ ในอัฏฐว่า วิมหาปเน วิมหาปเน มีอัตว่าการทำให้งง การทำให้งงในที่นี้ก็คือการหลอกลวง เพราะการหลอกลวงไม่ว่าชนิดไหนย่อมทำให้งง แต่เรามาเรียกกันตรงๆว่าการโกหก จะโกหกโดยเจตนาหรือโดยไม่เจตนาก็ตามย่อมจะเป็นการทำให้ผู้ฟังงงไปทั้งนั้น ที่พิจารณาถึงเหตุ แห่งการคดโกง ก็จะพบว่ากิเลส ชนิดหนึ่ง ประเภทหนึ่งหรือลักษณะหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการคดโกง หรือการหลอกลวง และการหลอกลวงนั้นลวงตัวเองก่อนก็ได้ ด้วยอำนาจของความไม่รู้ก็ลวงตัวเองก่อน เพราะไม่รู้โดยประการทั้งปวงมันก็เป็นการลวงตัวเองอยู่ ในตัวแล้ว ที่ในบางกรณีก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรดีดีอย่างไรชั่วอย่างไรก็ยังไม่วายที่จะคดโกงตัวเอง อยู่ในภายใน คือไม่ทำ ตามที่รู้สึกอยู่ในตัวเองว่ามันถูกต้องอย่างนี้มันผิดอย่างนั้น นี่ก็เพราะกิเลสตัวนี้ เป็นไปในทางจิต ทำให้ขบฏ ต่อสัจธรรม มันมีอาการเหมือนกับขบฏต่อสัจธรรมมันจึงโกหกต่อสัจธรรม เราโกหกแก่จิตใจ ของตนเอง นี่ระดับหนึ่ง โกหกกันข้างในก่อน แล้วทีนี้มันก็ออกมาข้างนอก ซึ่งเป็นเหตุให้ลวงผู้อื่นโกหกผู้อื่น ทางทางวาจา หรือทางกาย ดังนั้นจึงมีการพูดจาที่โกหก มีการแสดงกิริยาอาการ ทางกายล้วนๆก็ได้ที่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ซึ่งเป็นการโกหก นั่นจึงมีการโกหกได้ทั้งภายใน ของบุคคลนั่นเอง และออกมาภายนอกจน เนื่องไปถึงบุคคลอื่น จึงมีการโกหกทั้งทาง สติปัญญาของตัวเอง ที่มันเป็นเฉโกมันหลอกลวงตัวเอง ก็ทำจิตให้ เป็นจิตที่ไม่ซื่อตรง ออกมาเป็นทาง วาจาที่ไม่ซื่อตรงทางกายที่ไม่ซื่อตรง ส่วนใหญ่ก็เป็นไปเพราะ ความโลภหรือกิเลสประเภทความโลภ ที่ต้องการอะไรตาม ความต้องการของกิเลสชื่อนั้น นั่นก็เป็นเหตุให้ มีอาการที่เรียกว่าคดโกง จะใช้คำว่าโกหกก็ได้เหมือนกัน ถ้า ถือเอาความหมายว่าโกหกตัวเองก็ได้โกหกผู้อื่นก็ได้ โกหกอยู่ภายในคือสติปัญญามันหลอกลวงกันเอง มิจฉาทิฏฐิ มันหลอกลวงสัมมาทิฏฐิ ก็เรียกว่าสติปัญญามันโกหกกันเองอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราใช้คำว่าคดโกงนี่ มันก็ฟังง่าย ข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ ในลักษณะเจ็ดประการ ก็พอจะกล่าวได้ว่า ต้องศึกษาเข้าใจ ว่าพระพุทธองค์ ทรงดำรงอยู่ในความสัตย์ หรือสัจจะ เพราะว่าได้ประพฤติกระทำมาในฐานะที่เป็น บารมี องค์หนึ่ง ซึ่งเรียกว่าสัจจะบารมี รวมอยู่ในบารมีทั้งสิบ ที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาแล้ว เมื่อระลึกนึกถึงข้อนี้จึงมีความแน่ใจในความไม่ คดโกงของพระองค์ ก็เกิดศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส มั่นคงไม่หวั่นไหวใน พระองค์ เมื่อถึงอย่างไรอย่างไรในเรื่องคดนี่ไม่มีแน่ ข้อสองที่ว่าระลึกถึงอยู่เป็นประจำนี่ ก็เพื่อว่า จะให้พระคุณ ให้พระคุณข้อนี้มาคุ้มครองเรา ให้เราตั้งตนอยู่ในความสัตย์เช่นเดียวกัน ไอ้คนที่ชอบโกหกตัวเองก็จะได้เลิกเสีย ที่ขบฏทรยศต่อสติปัญญาของตัวเองก็จะได้หยุดเสีย ที่ โกหก ต่อคนอื่นนั่น ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ คืนโกหกไปไม่เท่าไรก็จะต้องประสบความวินาศ ข้อที่สามที่ว่าระลึกถึงเมื่อมีอันตราย จะได้มีความกล้าหาญแน่ใจนั้น นี่ก็เป็นธรรมเนียม เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อมีอันตรายเกิดขึ้น ก็มีธรรมเนียมที่จะตั้งสัจจาธิษฐาน ว่าด้วยอำนาจสัจจาธิษฐานและด้วยอำนาจความสัตย์ที่เรามีอยู่ เราไม่ได้กระทำผิดไม่ได้กระทำชั่วไม่ได้กระทำกรรม อันชั่วนั่นน่ะก็ขอให้ เกิดการคุ้มครองที่ปลอดภัย เมื่อมีอันตรายระลึกนึกถึงความสัตย์ความจริงที่สามารถอ้างมาเป็นสัจจาธิษฐานได้ ก็เกิดกำลังใจเกิดความกล้าหาญเกิดความแน่ใจ ที่ทำกันอย่างเพียงเป็นธรรมเนียมนั้นมันก็ก็ดีอยู่มากแล้ว เพราะมันเป็นการรักษาไว้ให้คงอยู่ในแวดวงของความดี แต่ถ้าทำให้จริงยิ่งไปกว่านั้น ไม่เป็นเพียงธรรมเนียมหรือประเพณีก็ยิ่งจะดีมาก คือจะสู้อันตราย ด้วยความสัตย์ ด้วยความจริงด้วยความดีด้วยความงามความถูกต้อง แม้มีช่องทางที่จะสู้ด้วยการคดโกงหรือจะเอาเปรียบเขาด้วยการคดโกงก็ไม่เอา ก็ยอมเสียสละไป ไม่ต้องการประโยชน์ ที่ได้มาด้วยความคดโกง ให้เป็นผู้แน่ใจ อย่างนี้ ข้อที่สี่ที่ว่าทำตามพระองค์ น้อมนำพระคุณข้อนี้เข้ามาไหว้ในตนจนยกมือไหว้ตัวเองได้ นี่มีใจความชัดเจนอยู่แล้วเกือบจะไม่ต้องอธิบาย เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นคนมีสัจจะ มีความจริง มี ธรรมะความถูกต้องความเป็นธรรม ก็คือเราทำตามพระพุทธองค์ อย่างเคร่งครัด มันจึงยกมือไหว้ตัวเองได้ ใครลองทำดูกันแล้วกัน ทำอะไรที่พอให้ยกมือไหว้ตัวเองได้ด้วยความสนิทใจแล้วมันจะเกิด ความรู้สึกอะไรขึ้นในใจ ก็จะรู้ได้เอง คนอื่นบอกให้ไม่มีประโยชน์ ก็ไม่อาจจะเข้าใจได้ ข้อที่ห้าที่ว่าทำอะไรให้ทูลถามพระองค์ก่อนนี่ เพื่อเมื่อจะทำอะไรลงไปให้มีสติสัมปชัญญะยับยั้งว่านี่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามสัจธรรมหรือหาไม่ ระลึกอย่างนี้คือเป็นการกระทำเหมือนกับว่าไปทูลถามพระองค์ก่อน ว่านี่ควรทำหรือนี่ไม่ควรทำหรือควรจะทำอย่างไร มันจะได้มีสติสัมปชัญญะ อย่างเต็มที่เสียก่อน แล้วก็เลือกเอาสัจจะคือความจริง ธรรมะความถูกต้อง เอามาใช้ในการ ตัดสินใจลงไปว่า จะทำจะพูดจะคิด กันอย่างไรดี กิเลส เป็นเหตุให้ ลืมสัจจะ หรือบางทีก็ ย่ำยีเหยียบย่ำสัจจะไปบ่อยๆ ถ้าเราไม่ตั้งมั่นให้ดีๆในลักษณะอย่างที่ว่าทำอะไร ทูลถามพระองค์ก่อนแล้วก็จะเสียที แก่กิเลส หรือภูตผีปีศาจ โดยไม่ทันรู้ตัว บ่อยเกินไป ข้อที่หกที่ว่าให้รู้สึกละอายเมื่อล้มเหลว นี่ก็คือเมื่อเสียสัจจะ กลายเป็นคนคดไป ก็ควรจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าละอายที่สุดแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซื่อตรง ทุกคราวที่ไม่ตรง ต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์ต่อตัวเองต่อคนอื่น ก็ขอให้ เสียใจให้มาก ให้ละอายให้มาก คือที่เรียกว่ามีหิริและโอตตัปปะ และให้กลัวให้มากว่านี่คืออันตราย อย่างยิ่งที่จะ ทำลายบุคคลนั่นเอง ท่านเรียกว่าความละอายคำเดียวก็พอ เพราะมันแนบเนียนลึกซึ้งประณีต ถ้าละอายได้แล้วมันก็ต้องเสียใจหรือกลัวหรืออะไรได้ ข้อที่เจ็ดที่ว่าตรวจสอบในลักษณะประเมินผลอยู่เสมอ เป็นสิ่งที่ควรทำ ตรวจสอบเพื่อการควบคุมให้ มันอยู่ใน คลองของสัจจะอยู่ตลอดไป และยังจะตรวจสอบต่อไปถึงข้อที่ว่ามีผลมากน้อยอย่างไรในคราวไหน เพื่อเป็นบทเรียน ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คือข้อปฏิบัติ โดยย่อๆเจ็ดประการ เกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ บทช่วยจำเป็นคำกลอน จะมีว่า โอ้พระองค์ ทรงสัตย์เหลือเหนือความคด ไม่มีเท็จ ไม่มีปด ทุกวิถี กิเลสไว้ลวงใครนั่นไม่มี สมเป็นที่อุ่นใจ ไม่ระแวง คำยาก ในบทกลอนนี้ไม่มี แต่ความหมายบางทีก็ยังแฝงอยู่บ้าง พระองค์ทรง มีสัจจะล้นเหลือเหนือความคดโกง มันความคดโกงจึงมีไม่ได้ พูดว่า พระองค์ทรงสัตย์เหลือเหนือความคด ไม่มีเท็จไม่มีปดทุกวิถีคือวิถีทางหรืออย่างหรือชนิด อะไรก็ตามไม่มี เพราะไม่มีกิเลสเมื่อไม่มีกิเลสก็เป็นอันว่าการคดโกงทั้งหลายมีไม่ได้การคดโกงมีได้เพราะมีกิเลส กลอนมันพาไปว่าไม่มีเท็จไม่มีปดทุกวิถีก็หมายความว่า ไม่มีความไม่เป็นธรรมหรือไม่ประกอบไปโดยธรรม ไม่มี ทุกอย่างทุกประการ กิเลสไว้ลวงใคร นั่นไม่มี ก็หมดกิเลสแล้ว ไม่เหลือกิเลสใดไว้สำหรับล่อลวงผู้ใด มันตัดปัญหาหมดไปแล้วตั้งแต่คำว่า สิ้นอาสวะกิเลส สมเป็นที่อุ่นใจไม่ระแวง พระสาวกทั้งหลายมีความแน่ใจไว้ใจอุ่นใจในพระศาสดาของตนทั้งนั้น ไม่ว่าพระศาสไม่ว่าในศาสนาไหน พระองค์ไม่มี ความคดโกง จึงเป็นที่อุ่นใจของสาวก ไม่เกิดการระแวง